ขอบคุณพระรัตนตรัย คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอเจริญสุขเจริญธรรมมาถึงแก่ ครูบาอาจารย์พระเถระผู้พรรษาแก่หรือพรรษาอ่อน และ ญาติโยมที่ที่ ศรัทธาในต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อาตมาภาพ เอ สยาวา เอสวโรธรรม ภิกขุ บุญมีเนาะ ได้มา แสดงธรรมเทศนา เกี่ยวกับ พระธรรมวินัยและ โยมควรฮู้ ทั้งพระทั้งโยมควรฮู้นำกัน เพิ่นว่ามีวัดต้องมีโยม คันมีโยมก็ต้องมีวัด มีครูบาอาจารย์เนาะ เฮาไปฟังธรรมะ เอ่อตอน ที่สาม เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ เพื่อจะได้นำไปใช้ชีวิตประจำวัน ถึงแก่ญาติโยมทั้งหลาย เอาไปฟังพร้อมกันเลย เมื่อกี้นี้ไปได้ ถึง ขอน้อมน้อมถึงพระรัตนตรัยคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณผู้มีปัญญา และมีปัญญาน้อยมีปัญญาหลาย เนาะ เฮายังบ่มีการศึกษา และบ่มีเวลาศึกษาก็ดี เฮาไปฟังธรรมะ เพื่อจะดลบันดาลให้เฮาปฏิบัติตามคำสอนของพุทธองค์ คือคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีบัญญัติไว้ เป็นหมวดหมู่เป็นผู้ที่ ปฏิบัติตามผู้นั้นยอมเชื่อ เชื่อฟังคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างยิ่งผู้ใดบ่ปฏิบัติตามยอมบ่เชื่อฟังเพิ่นเนาะ เฮาไปฟังพร้อมกันเลย มาฮอดนาที การประเคนเนาะ การ อาหารที่ยังบ่ได้รับประเคนภิกขุต้องมีสติระวังนะ เอาไปฟังพร้อมกันเลย ถ้าภิกขุตั้งใจจะเอาอาหาร ไปฝากสามเณรหรือโยมพ่อโยมแม่ ว่าเป็น อุทาหิต ตัวอย่างที่ท่านแสดงไว้ว่า ภิกขุเห็นหมากไม้ มีหมากม่วงเป็นต้น หรือหล่นในป่า ตั้งใจว่าเขาจะเอาไป ให้สามเณรแล้วนำไปควรอยู่ ภิกขุเห็นแล้ว ศีล เป็นแดนแห่งเสือ เสือสิงเป็นต้นคิดว่าเราจะให้ เราจะให้แก่สามเณร รับประทานก็ตาม บ่รับประทานก็ตาม นำไปให้ควรอยู่ ถ้าชำระวิตกให้หมดจดได้ จะคิดว่าเราจะนำไปให้สามเณรแล้ว ประเคน แล้วฉันและ อย่าสงสัยเลย เป็นศีล อีหยัง เท่านี้ก็ชำระวิตกได้แล้ว แม้จะเป็น อาหารที่ ได้มาจากศีลเป็นแดน เป็นเดน แห่งเสือ สิงเป็นต้นก็ควร บ่ต้องโทษ เพราะรับประทานศีลดิบเป็นปัจจัย และบ่ต้อง เป็นโทษ เพราะ ของ อุทหิตเป็นปัจจัยเลย ภิกขุนำ ข้าวสาร ให้ เพื่อประโยชน์แก่มารดาและบิดา มารดาบิดานั้น จัดปรุงต้มเป็นต้น จากข้าวสารนั้น เอง ถวายแก่ภิกขุควรอยู่บ่มีโทษเพราะ ฉันที่นี้และ สั่งสมอาหาร ปัจจัยและเพราะเป็นของอุทหิตเป็นต้น เอาไปฟังหัวข้อว่า พระบ่สำรวม พระบ่สำรวมมือเนาะ เป็นอะไรพระบ่สำรวมมือ ถ้าเมื่อพระบ่สำรวมมือ จะผิดหลายเนาะบ่มีการสำรวมก็บ่มีมารยาทบ่มีสติ ฮะ พระบ่สำรวมมือ คือพระโลเล ขี้ลิ้นนะ มัก จับ ปุ้นจับผีลิ้นลิ้น บ่สำรวมมือ ไปจับของสันเป็นต้น ที่ยังบ่ได้รับประเคน จะนำไป สันก็ตามบ่บ่สันก็ตาม ต้องอาบัติทุกกฎหรือ ทุลปาทิตวจิตนะ เช่นพระ เห็นเขาต้ม เขาเขาอยู่ก็ไป เปิดฝาหม้อ เบิ่งเอาไม้ เอาจอง วาด วอง เข้าจมเข้าจองและกระชวย คนเข้าจม หรือสัน สั้นเข้า นะขอโทษอภัยนะ สั้นต้นไม้ที่มีผล จนผล หล่นลงมา การกระทำดังกล่าวนี้ จัดเป็นทุละ ปฏินะ แปลว่า ประพฤติบ่ดี เพราะท่าน ห้ามว่าบ่ควรเฮ็ด กลับไปเฮ็ด อันนี้นะพระเฮาทั้งหลาย นะจึงสิฮู้ เพิ่นบอกให้เฮ็ดอันใดเฮ็ดมันถูกต้องบัดเฮ็ดบ่ถูกต้อง อันแนวเพิ่นบ่ให้เฮ็ดแฮ่งไปเฮ็ด อันแนวเพิ่นให้เฮ็ดเออให้เฮ็ดบ่เฮ็ดนั่นนะ พระมันกงกันข้ามนะเอาไปเอามาจะได้เพิ่นจะบ่อยากสอนนำเลย เนาะ ฟังต่อเนาะ ของสันที่ยังบ่ได้รับประเคน ภิกขุขี้ลิ้น ไปจับต้องของนั้น ห้ามเฉพาะองค์ที่จับ ต้อง ต้องสัน ส่วนองค์อื่นบ่ห้าม ตัวอย่างที่ท่านกล่าวไปว่า สามเณรจมเข้าสู่เขาอยู่ ภิกขุขนองมือลิ้น จับภาชนะ จับฝาหม้อ พาดพองที่มุงขึ้นชิมไป เฉพาะภิกขุนั้น บ่ควรจะฉัน เป็นอาบัติทุกกฏชื่อว่า ทุลปจิตนะ ถ้าภิกขุ จับจองหรือก็ช่วย แล้ว คนบ่ยกขึ้น ข้าวต้มนั้น บ่ควรแก่ภิกขุทั้งหมด เป็นทาง สามัก สามักสามะปักกะ หุงต้ม ด้วยตนเอง และสุลปจิตนะ ถ้ายกขึ้นจะเป็นอุทาหิน พระจับจองหรือ พระสวย จุ่มลงในหม้อ เป็นสุลปจิตนะ บ่ควรเฉพาะองค์ที่จับ พระจับจองก็ช่วยคน คนคนไปคนมา เท่ากับหุงต้มเอง เป็นสามัก ปะกะบ่ควรแก่พระทั้งหมด พระยกจองหรือกระหรือกระสวย ที่มีข้าวต้มติดอยู่อยู่อยู่ขึ้น เป็นอุทหิต บ่ควรแก่พระทั้งหมด ภิกขุ จับกิ่งไม้ หรือเครือเขา สั้นมากไม้ที่เกิดอยู่ใน ถึงต้นไม้เป็นต้นนั้น ผลที่ได้มา ได้มาจากกิ่งไม้หรือเครือเขานั้น บ่สมควรแก่ภิกขุ ผู้ฉัน เหมือนกัน และ เขาย่อม ต้องจุลปจิตนะ กดนำ ถ้าพระจะต้มข้าวต้มให้สามเณร ประเคนภาชนะ พร้อมข้าวสารและน้ำ ยกขึ้นเตา และบอกให้ ก่อไฟติด ต่อจากนั้น พระเอ็ดอีหยังได้ทุกอย่าง บ่เป็นจุลปจิตนะ ยกตัวอย่าง ที่ท่านแสดงไว้ว่าสามเณร สามารถหุงได้แต่บ่มีเวลา เพราะมีธุระจะไปที่อื่น ภิกขุหาประเคนภาชนะ พร้อมทั้งข้าวสารและน้ำ แล้วยกขึ้นสู่เตา ควรกล่าวว่าจง เจ้าจงก่อไฟ ให้ติดแล้วไปเถิด ต่อจากไป ออกจากไฟติดนั้นแล้ว จะเอ็ดกิจทุกอย่างก็สมควร เหมือนกับ ก็เหมือนกับในก่อน ภิกขุตั้งภาชนะสะอาดต้มน้ำ พดไว้เหมือนประโยชน์แก่ข้าวต้มสุก ควรอยู่เมื่อน้ำพดแล้ว สามเณร เทข้าวสารลงแต่ นั้นไป ภิกขุอย่า อย่าเร่งไฟ ต่อนั้นไปเป็นหน้าที่ของสามเณร จะหับประเคนข้าวต้ม ที่สุกแล้วฉัน ควรอยู่บ่เป็นจุลปจิตนะ ถ้าพระ นั่งนิ่งยืนนิ่ง หรือ โหนเขา โหนต้นไม้ที่มีผล เอาไม้ ค้ำ ต้นไม้ที่มีผล เพื่อป้องกันต้นไม้ ที่ล้มหรือเอามาก เอาน้ำ มัดไว้เป็นต้นไม้ ที่มีผล เพื่อป้องกัน คนอื่นไปลักขโมยหมากไม้ควรอยู่ บ่เป็นอุจจาระวาจินะ ตัวอย่างที่ท่านแสดงไว้ว่า ต้นไม้ที่มีผล ที่กูจะจะนิ่งหรือคนจมควรอยู่บ่เป็นจุล จินะ ภิกขุ จะ ค้ำต้นไม้ที่มีผล หรือ ปลูกหนามไว้ที่ต้นไม้นั้น ควรอยู่ บ่เป็นจุลจินะทุกคน ถ้าโยมต้องการ จะช่วยพระ บ่ให้เป็นอาบัติจาก อุทหิตและจุล ปาจิตนะ เวลาเอ็ดบุญ จะเอ็ด จะเป็นที่บ้านหรือที่วัด อย่าเอาอาหาร มาไว้ มาตั้งไว้ในใกล้พระ เอา ไว้ เอาตั้งไว้ที่อื่นก่อน เมื่อเวลาจะประเคนก็ยกมา เพราะพระบางองค์บ่ฮู้จักวินัย บางองค์ที่บ่สำรวมมือ บางองค์มัก ประจบโยม ถ้าหากเอาอาหารที่มาตั้งไว้ ใกล้ๆพระเหล่านี้ ท่านจะจับทันทีของนั้น ก็จะเป็นอุทหิตแน่ เป็น ตุลปจิตนะแน่ พระนามสันต้องอาบัติทุกกฎ เอาไปฟังต่อเนาะ การประเคน การประเคนเป็นเรื่องใกล้ตัว ແລະເປັນເລື່ອງຈຳເປັນທີ່ພະແລະโยมควร ควรต้องรู้ เพราะพระຮັບປະເຄນທຸກມື້ ສັນທຸກມື້ โยมก็ไปประเคนพระอยู่ทุกมื้อ บ่ควรถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เฮ็ดจั่งใดก็ได้ ควรศึกษาเรื่องการประเคนนี้ไว้ให้เข้าใจ อย่างคล่องแคล่ ทั้งพระและโยม เพราะพระและโยมมีความเกี่ยวข้องกัน ถ้าพระเข้าใจเรื่องการประเคนดีแล้ว จะได้เอาไปแนะนำสั่งสอนญาติโยม ที่จี้ผิดจี้ถูก และป้องกันอาบัติให้พระ ได้นำ ส่วนโยมนั้น ถ้าเข้าใจเรื่องการประเคนดีแล้ว ก็จะประเคนได้อย่างถูกต้อง ช่วยป้องกันพระบ่ให้เป็นอาบัติ ช่วยเผยแพร่คำสอนที่ถูกต้องนี้ ไปยังญาติมิตรสหายของตนให้เข้าใจสืบๆกันไป การรักษาพระพุทธศาสนา ให้ดำรงคงอยู่นั้น จะต้อง ศึกษาเรียนรู้เรื่องที่จำเป็น และเกี่ยวข้องให้เข้าใจดีร่วมกัน อย่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระแต่ เพียงฝ่ายเดียว เพราะพระพุทธศาสนา จะดำรงคงอยู่อยู่ได้ ก็เพราะทางพระและโยม ช่วยรักช่วยกันรักษาเหมือนอย่าง ที่พระองค์ตรัสไว้ว่า ศาสนาจะจะดำรงอยู่ได้ หรือจะเสื่อมถอย ก็เพราะอาศัยบริษัท สี่บริษัทคือ ภิกขุ ภิกขุณี อุบาสกหรืออุบาสิกา เอาไปฟังต่อเนาะ การประเคนนี้ถูกต้อง ตามพระวินัยเป็นอะไรบ่ถูกต้องตามวินัยเนาะ เรื่องการประเคนก็ก็เช่นกัน มีความเห็นที่แตกต่างกันไป ออกไป มีการประพฤติปฏิบัติต่างกันออกไป บางอาจารย์ก็สอนว่าการที่ญาติโยมนำอาหารหวานคาวมาวางไว้บนโต๊ะที่หอสันอารามบ่อนพระสัน แล้วบอกว่าข้าน้อยเอาอาหารมาถวาย แต่บางคนก็บ่เว้าบ่เว้าอีหยัง การเฮ็ดแบบนี้ก็ถือว่าเขาให้แล้วหรือประเคนแล้วบ่ต้องประเคนซ้ำอีก อันนี้อันตามหลักแท้เจ้ามันยังบ่ได้ประเคนดอก ยังขาดประเคนอยู่ สั่งต่อเนาะ บางอาจารย์สอนว่าการประเคนนั้น ผู้ประเคนต้องยกของขึ้นสูงพื้น พอแมวลอดได้ หรือสูงจากพื้นประมาณหนึ่งกำมือนะ บางอาจารย์สอนว่าให้เอาอาหารหวานคาวทั้งหมดที่จะมาประเคนมาต่อๆกัน และพระจับข้างนี้โยมจับข้างนั้น ก็ถือว่าประเคนแล้ว อันนี้เห็นหลายเนาะเอิ้นว่าการประเคนแบบจับแจกกัน การประเคนแบบนี้ได้รับความนิยมอย่างหลาย และเฮ็ดกันอยู่ทั่วไปทั้งในเมืองและชนบท เพราะเฮ็ดง่ายๆบ่ยุ่งยากบ่เสียเวลา บางอาจารย์สอนว่าถ้ายาบ่มีโยมมาประเคนให้ใช้มือจับที่ของนั้น แล้วบอกว่าอิมังบังสกุลลังอาอาสามิกังไมหังปามุตตติ แปลว่าของบังสกุลนี้บ่มีเจ้าของ ยอมดึงแก่เฮานำมาสันได้บ่เป็นอาบัติเอิ้นวิธีนี้ว่าการบังสกุลสัน บางอาจารย์สอนว่าประเคนครั้งเดียวก็ได้ใส่ก็สันได้จนหมด ถ้าบ่หมดก็เก็บไว้สันมื้อต่อๆไป เพียงมื้อ ก็ได้ก็มือ ก็ได้ก็มือนะ ก็มีนะเป็นว่า อันประเคนครั้งเดียวเขตมื้อนี้นะ แต่มือต่อไปบ่ต้องประเคนนะก็ได้นะ อันนี้มันบ่ถูกเนาะ บ่แม่นน้ำผึ้งน้ำอ้อย บ่ได้เนาะ น้ำอ้อยนี่เอาไว้คือ สองมือปลายก็เกิด เกือบบูดเลยน้ำอ้อยนะอันน้ำผึ้งบ่ว่าอยู่เจ็ดมือได้เนาะ บางเจ้านะบางอาจารย์สอนว่าถ้า ถ้าหาคนประเคนยาก เมื่อมีโยมมาวัด ถ้าพระอยากสันมักม่วงมักขาม มักขาวเป็นต้น ก็ให้โยมประเคนทั้งต้นเลย และพระต้องการสันเมื่อใด ก็ ใช้สอย เอาเอามาสันได้มีชีประเคน ให้โยมจับต้นมะม่วงข้างหนึ่ง และพระจับข้างหนึ่งก็ชื่อว่าประเคนแล้วเอิ้นว่าประเคนทั้งต้น สันได้หมด ได้จนหมด มะม่วงออกใหม่ก็ประเคนใหม่ก็เป็นต้น ที่กล่าวมานี่เป็นเพียง มติความเห็นของอาจารย์ บางท่านบางองค์ ที่สอนกัน ประพฤติกันเท่านั้น ท่านเหล่านั้น บางองค์ก็เป็นพระเจดีย์ กาเจชื่อดังบางองค์เป็นพระนักปฏิบัติ บางองค์เป็นพระผู้ใหญ่ มีคนนับถือหลาย บางองค์เป็นพระหลวงปู่หลวงพ่อ ธรรมดา ที่ทั่วไป จะเป็นอีหยังก็ตาม ถ้าบ่ศึกษาหาเมียน เรื่องพระธรรมวินัยให้ดีแล้ว ก็จะบ่ฮู้ว่าอีหยังผิดอีหยังถูก ได้เอ็ดแต่ เอ็ด ตามตามกันมา อาจารย์พาเอ็ด ก็เอ็ดตามอาจารย์ คิดว่าถูกต้องแล้วคิดว่า ถ้าผิดอาจารย์คงจะบ่พาเอ็ด การเอ็ดอีหยังตามการเป็นเวลาโดนๆ บ่แม่นจะถูกต้องเสมอไป บางเรื่องที่ผิด คิดว่าถูก เรื่องที่ถูกคิดว่าผิด หรือบางองค์ก็ศึกษาหาเมียนมา ฮู้ผิดฮู้ถูก ฮู้ผิดฮู้ถูก แต่เพราะความเห็น แต่ปากจะแก่ท้อง อดความหิวบ่ได้ และหรืออาจจะเป็นเพราะมักง่าย จึงเฮ็ดอิหยังง่ายๆ จนละเลย และเบิ่งข้ามการประเคนที่ถูกต้อง จะมีข้ออ้างอื่นๆที่บ่ถูกบ่ควร การบะการจะเป็นพระจะเฮ็ดอิหยัง เว้าอิหยัง คิดอิหยังก็ควรคำนึงถึงศีลของตัวตัวเองให้หลาย อย่าเอาความคิด ความเห็นของตัวเองไปเป็นใหญ่ ต้องคำนึงถึงความถูกต้องตามพระธรรมวินัย บ่แม่นเอาแต่ความถูกใจอย่างเดียว ต้องมีหลักการอ้างอิง โดยเฉพาะพระบาลีคำเว้าของพุทธเจ้า อัฏฐกะ อัฏฐกถาคำสอนของพระอรหันตสาวกทั้งหลาย และฎีกาอาจารย์ทั้งหลายเฮียนสืบสืบทอดกันมา ตามนั้นแล้วพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านวางไว้เป็นแบบอย่าง อันนี้ตอนที่สามเนาะ ต่อไปตอนที่สี่มื้อหน้าเอามาเว้าอีกเนาะ จะมื้อหน้าจะมื้อนี้ก็บ่รู้เนาะ สาธุอนุโมทามิขอเจริญสุขเจริญธรรมผู้ใดฟังแล้วเข้าใจบ่ฟังก็แล้วบ่เข้าใจก็พิมพ์คอมเมนต์เนาะ ให้คำตอบ จะพิมพ์คำตอบไปให้ฟังเนาะเป็นจั่งใดเราบ่เคยศึกษาได้ยินได้ฟังได้จั่งซี้บ่เคยได้ยินได้ฟังจั่งซี้ได้ฟังแล้วยังบ่แจ่มแจ้งขึ้นยังบ่เข้าใจอย่างลึกซึ้งอ่ากะพิมพ์ข้อความมาถามสอบถามกันได้สาธุอนุโมทามิอาท่านทั้งหลายได้ฟังได้ฟังแล้วจงมีความสุขความเจริญนำไปใช้ชีวิตประจำวันเมื่อไกลนี้อาตมาภาพบ่มีหยังหลายก็มีธรรมะมากล่าวให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันนี่ละเอ่อจงอนุโมทนาบุญกุศลนำกันเด้อสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ